ทุกคนใครดู Nevertheless บ้าง EP ที่ 9 เมื่อคืนอ่ะ จริงๆแล้ว ขอบ่นหน่อยว่าเราสมน้ำหน้าพระเอก เราสงสารพ่อค้าก๋วยเตี๋ยว แล้วทีนึงก็สมน้ำหน้านางเอกเหมือนกัน ก็คือในความคิดเราอ่ะ ก็คือนางเอกกับพระเอกพอๆกันปะหรือว่ายังไง คือมันเหื่อยมันเฉยไปหมดเลย ซึ่งจริงๆอ่ะนาบีต้องการแบบนางชอบพระเอกอยู่แล้ว นางชอบพักใจออนมากอ่ะ แต่คือแบบพักใจออนถ้าพูดกันตามตรงเลยนะ เราว่าเขาเหมือนผู้ชายที่เห็นแก่ตัว ก่อนที่แบบว่าอะไรอ่ะ ก่อนที่ต้องการความชัดเจนอะไรกันคือเพิ่งมารู้สึกตอนที่แบบจะเสียนางเอกไปแล้วใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยแล้วเหมือนครั้งที่แล้วเราก็รอลุ้นกับพระรองตลอดเลยพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวว่าเขาต้องแบบดีอยู่แล้วเขาเป็นคนที่แบบนางเอกอยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่ด้วยแล้วแบบเป็นตัวเองมากที่สุดไม่ได้อยู่ด้วยแล้วแบบรู้สึกอึดอัดเหมือนเจออนอ่ะแล้วก็พอมาเมื่อคืนอ่ะก็คือว่าเอาตอน8ก่อนตอน8เหมือนแบบพอนางเอกแบบไปจูบกับเจออนปุ๊บเอ้ากลับกลายเป็นเหมือนคนดูเป็นเหมือนหมาความรู้สึกแบบอาหารหมาต้องเข้าอ่ะแต่ว่าพอมาทีนี้เราก็พยายามเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของความรักเนาะแบบต่อให้อีกคนนึงนั้นจะดียังไงนั้นแต่ถ้าเขาไม่ได้รักกันมันก็คือไม่รักอ่ะเข้าใจจุดนั้นแต่พอมาเมื่อคืนเนี่ย EP 9อ่ะเรารู้สึกว่ามันยังไงอ่ะมันอึมครึมไปหมดเลยมันคือแบบพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวก็รู้ว่าแบบนางเอกก็ยังมีใจให้เจออนแต่ก็ยังสู้อยู่ยังพยายามทำดีอยู่นางเอกก็ลังเลอ่ะก็คิดว่าพระเอกจะมาจริงหรือไม่มาจริงหรือมาเห็นค่าฉันอะไรตอนนี้แล้วแบบพระเอกก็แบบพยายามที่จะแบบว่าตอนนี้เหมือนสลับกันอ่ะแบบเหมือนพระเอกมีเยื่อใยนางเอกแบบสับสนแต่พระเอกอาจคิดว่านางเอกไม่มีเยื่อใยแล้วซึ่งโอ้ยซึ่งมันเหนื่อยมันเอื่อยมันยืดยาดอ่ะแต่เราก็บ่นแต่ก็ดูไหมก็ดูอยู่เพราะว่าเราก็เชียร์พระรองอยู่นะถ้าในเว็บตูนอ่ะจบเป็นแบบคู่กับพระรองใช่ไหมคู่กับคนขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรื่องอาทิตย์หน้าเนี่ยมี10ตอนใช่ไหมถ้าคู่กับพักเจออนจริงก็ศีลเสมอกันเนาะก็อยากให้พระรองก็ไปหา <laughs> อะไรที่มันดีกว่าดาบหน้าหรือว่ายังไงก็เข้าใจความรู้สึกแหละถ้าต่อให้ทำดีแค่ไหนถ้าคนที่เขาไม่รักก็ไม่รักเนาะแต่ว่าตอนนี้เหมือนทุกอย่างแบบจะเสียไปแล้วแบบนาบีหายไปจากชีวิตเจออนแล้วแต่ว่าเราก็อย่าไว้ใจนาบีแล้วกันเนาะเพราะว่าความรักมันก็ไม่เข้าใครออกใครฉันก็มาบ่นนี่แหละจ้าแต่ฉันก็ดู Nevertheless นะไปดูผีเสื้อที่ห้องฉันไหมไปแล้วแวะมาบ่นบ๊ายบาย